มันก็กลับมาแล้ว
อ่ะครับ วันนี้มาเที่ยวที่ไหนครับ
จุดที่อยู่ในสระว่ายน้ำไง
นี่สระว่ายน้ำอันนี้บนเครื่องบินครับลูก อันนี้ยังไม่ถึงที่พักนะครับ อันนี้เราอยู่ที่
เครื่องบิน
Coffee War Coffee War ครับลูก
มีเฮลิคอปเตอร์ด้วย
อ๋อมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยเหรอ
ใช่ เฮลิคอปเตอร์ด้วย
โอเค มีเฮลิคอปเตอร์ตรงนู้นนะ
ใช่
เดี๋ยวครับ อันนี้กาแฟไม่ได้ครับ
อะไรนะ
กาแฟกินไม่ได้ โน
ว่ามันผมเหรอ
ใช่ NOAH ต้องกินกับพี่เมล นะ ครับสิ
ครับ ครับ
ครับ
เลย
ขออนุญาตนะคะ ลูกค้าที่ถือตั๋วหมายเลข
มาครับไปดูเครื่องบินกันครับ
เนี่ยฟังอยู่นะ
โอ้มีห้องนักบินเนี่ย ว้าว
ไม่ทำไม่รอด้วยดูสิ
ไม่ร้อนเลยเหรอ
ใช่
ก่อนให้เขาถ่ายรูปก่อนลูก
น้องอาออกมาก่อนครับ
ไม่ทำให้หมูได้ด้วย
น้อย กัปตันน้อยครับ โอ้กัปตันน้อย
ไม่ชอบมาที่เครื่องบินนะ
ครับผม
ตาล่ะ
โอ้ กัปตันน้อยขับเครื่องบินโอ้โห take off เลยครับ take off เลย
ได้นั่งไหม
take off เลยลูก take off ยังไงครับ ไหนไหนไหนกดปุ่มอะไรบ้างครับ กดปุ่มนะคะโอ้โหปุ่มอะไรเนี่ย โอ้โห
ปุ่มที่ขับรถเครื่องบิน
อ๋อ ที่กดที่ขับรถเครื่องบิน
เครื่องบินเสีย
โอ้โห
เดี๋ยวถ่ายให้อันหนึ่งสอง
โอ้เครื่องบินเสีย
เสียก็ได้
เอาเมลจับ
โอ้ โอ้ กัปตันคะกัปตันเราจะ landing หรือยังคะ ตอนนี้เราถึงที่ไหนแล้วคะ
แล้วครับ
กัปตันตอนนี้เราถึงที่ไหนแล้วคะ
ทำไมขี่แรงจังเลยค่ะ เครื่องบินจะล่มแล้วค่ะ
กัปตัน โอ้ยเราเจอหลุมอากาศหรือเปล่าคะกัปตัน
No.
เอามือออกเดี๋ยวจะถ่าย
อ้าวทำไมเป็น น่าลองขี่
เอาไปเลยค่ะกัปตัน take off ไปเลยค่ะคะ
ป้า ทำไมมันเป็นแบบเนี้ยน้องปล่อยก่อนปล่อยก่อน เนี่ยมันจะไปปีนพร้อมกันอ่ะ
ไปพร้อมกันเหรออ้าวก็ต้องไปพร้อมกันสิลูก คนขับเครื่องบินมีคนขับสองคน ไปค่ะป้า
เมลหันหน้ามาเมลหันหน้ามา น้องหันหน้ามา เมลหันหน้ามา ไปให้นะเขาเข้ามั่ง พอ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 มา
ให้ขอถ่ายรูปหล่อๆหน่อยครับไหนกัปตันครับหันมาหน่อยครับ
โอเค
กัปตันครับ กัปตันมองกล้องหน่อยครับ กัปตันมองกล้องหน่อยครับ
ต้องเสียนะ
กล้องเสียเหรอครับกัปตันมองกล้องหน่อยครับกัปตันครับมองกล้องหน่อยครับโอเค
เสีย
กัปตันมองกล้องครับ <laughs> บายเสร็จแล้วให้คนอื่นเข้ามั่งลูกไว้ให้นะเขามั่งเสร็จมาครับไปเราไปที่อื่นต่อครับ
เดี๋ยว
โอเคมาเร็วให้นะเขาเข้าไปถ่ายรูปต่อเร็วๆครับมาเร็ว มาเร็วๆเร็วๆออกมาครับไปเราไปที่อื่นต่อครับ
ไปที่อุดรไป
ทำอะไรครับ โอ้โห
อาจารย์เสร็จแล้วอ่ะ
เสร็จแล้วเหรอ
ใช่ อะไรอ่ะจะลงมายังไงอ่ะ
ยิ้มก่อน ถ่ายรูปครับ แล้วเขามองกล้องหน่อยครับ มองกล้องหน่อยครับ มองกล้องข้างทางนี้ครับ โอ้
ไม่ต้องลง
ไหนสิ ขึ้นได้ไหม
ไม่ทำไมชอบขึ้นอ่ะ
ขึ้นได้ไหม
อยากชอบขึ้นอ่ะอยากชอบขึ้น ไหนอันนี้ต่อ ไม่ต้องว่าจะเล่นอันนี้
อันนี้มันเป็นรถแบบว่าขนสัมภาระลูกมันขี่ไม่ได้ เขาใส่ของครับ ข้างในมีของ มันไม่ได้ขี่ลูก อุ้ยอุ้ยระวังครับ ขึ้นไม่ได้ลูก ขึ้นไม่ได้นู่นไปดูเครื่องบินตรงนู้นนะครับป่ะ โอ้ เครื่องบิน
เครื่องบินทหาร
เครื่องบินทหารเครื่องบินญี่ปุ่นครับ นี่มีรูป พระอาทิตย์ นี่เป็นของสัญลักษณ์ของญี่ปุ่น
แม่คะมี แม่คะมีลิงด้วยเนี่ย
มีลิงคิงคองด้วย มีคิงคองด้วย
ใช่
ใช่ไหม
มันทั้งหมดยาวโหลเลยเนี่ย
ครับผม
เหมือนทหารเขาต่อสู้แต่
ลิงคองใส่เสื้อทหารใช่ไหม
ทอง
โอ้ ขึ้นไม่ได้อะครับ
ได้ดูเนี่ย
เขาไม่ให้ขึ้น เขาปิดไว้เขาไม่ให้ขึ้น เขาไม่ให้ขึ้นนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อครับลูก ไป